สวัสดีค่ะ
สบายดีค่ะพ่อแม่พี่น้องปองปายสุโขสุคนจ้ามื้อนี้น้องอังพามากินหยังน้อค่ะ
วันนี้น้องอังชวนเอื้อยแก้วมากินแหนมเนืองกันค่ะทุกคน เนาะอันนี้เป็นมื้อกลางวันของเราก็ ไม่อยากทานข้าว ก็เลยอยากกินอะไรแบบห่อๆหน่อย ก็เลยสั่งเป็นแหนมเนืองมาชวนเอื้อยแก้วมากินด้วย
แมนแมนแมนค่ะพี่น้องมาเด้อกินแหนมเนืองนำกันสุโขสุคนผักหลายๆค่ะ
มาค่ะ
คันเป็นบ้านเฮาเนาะค่ะพี่น้องกินแหนมเนืองนี่ก็สิมีเขาเอิ้นว่าข้าวแหยะข้าวยำข้าวยำแหนมเนือง ถ้าคนไทยเพิ่นเอิ้นว่าแหนมเนืองค่ะยำแหนมเนืองแต่ว่าคนลาวเพิ่นสิเอิ้นว่าข้าวยำแหนมเนืองค่ะพี่น้อง สิเป็นแบบว่า เมนูคู่กันของคนลาวเพิ่นมักนั่นนะ
คืออะไรอ่ะ ทำไม
ค่ะ
ยืมหน่อย มึงนี่นะ งงไปหมดก้อยไม่กินเหรอสรุป เออเดี๋ยวมาคุย พี่แก้วหุงข้าว พี่แก้วหุง
มามาค่ะพี่น้องมาแซ่บๆนำกันเด้อจะลงมือพร้อมเพรียงกันจ้า
มาค่ะ
อันนี้
นี่ให้ดูแป้งก่อนว่า เยอะมากค่ะ เรามีสต็อกของเราด้วย
คือสั่งมาแล้วบ่พอค่ะพี่น้องสั่งสต็อกเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ล double แหน่
double
นี่พี่น้องน้ำจิ้ม เนี่ย บ่ไก่บ่ไก่พิกัดร้านเพิ่นอยู่สุขุมวิท101ค่ะพี่น้อง
ใช่ค่ะ
ปุณณวิถี25ค่ะ
นี่
นี่โฆษณาให้พร้อมค่ะนี่มาพี่น้องมาแซ่บๆนำกันจ้า
ร้านนี้ที่ออฟฟิศเราทานกันบ่อยค่ะ เพราะว่า อยู่ใกล้แล้วก็อร่อยด้วย ดูผักอันนี้คือจาก เขาเรียกว่าไงมากับในชุดเลยนะ อันนี้เราไม่ได้ซื้อเพิ่มหรืออะไรเลยนะทุกคนดูผัก จุกๆไปเลย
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 แหนมเนือง ผักแพรว ผักกาดหอม
วันนี้ก็ จะไม่มีป้านุ้ยเนาะ เพราะว่าวันนี้ป้านุ้ย
ติดภารกิจ
ติดภารกิจค่ะ ออกนอกสถานที่ก็เลยจะเหลือแค่อังกับเอื้อยแก้ว พากันกินกันสองคนไปก่อนนะทุกคน
กินคำใหญ่ๆสิได้แซ่บๆค่ะพี่น้องจ๋า
จริง อันเนี้ยวิธีอังก็ไม่รู้นะที่ถูกต้องคือมันต้องผักห่อแป้งหรือแป้งห่อผัก <laughs> เนาะแต่ว่าแต่ละคนมันมีวิธีกินต่างกันนะแต่เราไม่รู้ว่า original เขาเอาอะไรห่ออะไร น่าจะแป้งห่อผักนะพี่แก้ว
แป้งห่อผักแต่ว่าแป้งเฮามันน้อยเฮาก็เอาผักอยู่ข้างล่างค่ะน้อง
แป้งห่อผัก อ๋อ
อืม
แป้งเราแผ่นน้อยเกินเนาะ
แผ่นแป้งแผ่นน้อยคันอยู่เวียงจันทน์นี่นะพี่น้องเอ้ยแป้งนี่แบบเต็มๆเลยคาราเบลแหม
เขาเป็นอาหารของจังหวัดเอ้ยปะ
เดี๋ยว ของเวียดนาม
ของเวียดนาม
อืม
อืม อืม ชิ้นนี้เลย เอกลักษณ์ของแหนมเนืองนี่เขาต้องมีผัก เยอะผักไอ้นี่นะ
อืม
เขาเรียกผักอะไรนะคะคุณพี่ผักติ้ว
อืม
แม่นบอ
เฮาอยู่กรุงบ่มีผักติ้ว เขาเจ้าสิหายากนิดนึงแต่ว่าคันเฮาออกไปกินทางพู้นล่ะ อุดรหนองคาย
อุ๊อุ๊อุ๊ย้อย
อุดรหนองคายค่ะพี่น้องมันสิได้ผักติ้วแต่ว่าที่แน่ๆนะคันข้ามไปนครหลวงเวียงจันทน์นะพี่น้องขอแนะนำเลยอะหน้าโรงหนังร้านแหนมเนืองร้านนั้นนะ
อืม
แซ่บแซ่บ
อืม เรียงกัน
เวียงจันทน์นครหลวงเวียงจันทน์ค่ะพี่น้อง แล้วก็สิมีข้าวอันแหนมอะยำแหนมอะ มาเป็นหม้อเป็นโถเลยค่ะพี่น้องเอาที่สั่งมาเป็นเซตแบบนั้นคือเป็นแบบว่า เขาเอิ้นว่าอิหยังปอ คันเป็นภาษาลาวเขาสิเอิ้นว่าชุด เป็นชุด
เป็นชุด
อืม
ภาษาเดียวกันเป็นชุด
เป็นหมู่เป็นชุดจั่งซี้นะมากินนำกันแซ่บๆ
เดี๋ยวนะ
ถ้าไว้มีโอกาสเด้อเดี๋ยว
เนี่ยทุกคน
เอื้อยแก้วสิพาไปเที่ยว
เขาเรียกว่าผักอะไรนะ
ผักแพว
ผักแพรวก็คือเอกลักษณ์ของแหนมเนืองเนาะเอาว่ามันเป็นเอกลักษณ์คือมันต้องมีกลิ่นของเจ้าตัวเนี้ยค่ะใบเนี้ย
เอกลักษณ์ เอกลักษณ์เอกลักษณ์
อืม อืม
อืม
หอมมาก
เติมพริกหน่อยนึง
หอมมาก จริงๆอันนี้เป็นมื้อแบบช้ำใจนะทุกคนเพราะว่า <laughs> อย่าคิดว่าแบบเอ้ยมาสั่งแหนมเนืองกินชุดใหญ่นี่ก็คือ ปังหรือเปล่างวดที่ผ่านมา <laughs> งวดวันที่16ที่ผ่านมาเนาะ
ผิดหวัง
น่าเห็นไหมดูเอ้ยแก้วดูสีหน้าเขา <laughs> ปกติจะกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ด
อืมเรี่ยวแรงหมดเลยค่ะพี่น้อง บ่น่าเชื่อ
มันน่าเสื้อ
ผิดพลาด อย่างรุนแรงเลย
ไม่เป็นไรเราไม่ถูกหวยเราก็กินได้แก้ว
อือหือ
เนาะเราอยากจะกิน
แม่นจ้ะ
เนี่ย อันนี้คือมะเฟือง แม่นบอก
แม่น
มะเฟือง
ต้องมีมะเฟือง
กล้วยดิบ
อืม
กระเทียม
อือหือ ละเอียดยิบอืม
แตงกวา แล้วก็อะไรต้องมีรสชาติเปรี้ยวของมะม่วงค่ะ
อือหือ
แล้วก็นี่เลย1ชิ้น
มะเฟือง มะเฟืองเปรี้ยวไม่พอ
เปรี้ยวไม่พอ
ต้องมีมะม่วงค่ะพี่น้อง
แล้วก็ราดไปเลย
ช่ำๆ เมื่อกี้ตักพริกใส่เพิ่มแม่พี่น้องเผ็ดว่ะ
โอ้จริงๆต้องมีพริกขอโทษเลยทุกคนเนี่ยพอพี่แก้วพูดนี่ซะหน่อยเนาะ
อืม อืม อืม
มันจะได้ครบเครื่อง อ่ะ
ว้าย
ทำน้อยไปไม่เป็นไร
อืม
ทุกคน นี่
นี่ แถมเข้าไป
ตามไป
<laughs> อุ๊ยน้องเมื่อกี้น้องบ่เห็นตะลิ่งปิงแม่เลยนี่
มีตะลิงปิง
อืม
อ้าว
ด้วยเหรอ
อืม
น้องก็จะเป็นมะไฟอันนี้หนัก
มีตะลิงปิงด้วย
อืม
แซ่บ <laughs> ไปหยิบเลย
เอาเลยคุณพ่อ
ใบต่ออุ้ย ถ้าเกิดแบบว่าได้ผักอ่อนนะคือแบบว่าอังรู้สึกวันนี้โชคดีมากถ้าสั่งอาหารมาแล้วแบบเป็นชุดผักอย่างเงี้ยแล้วมีแบบใบอ่อนอ่ะ
ตื่นเต้น ตื่นเต้นค่ะพี่น้อง
ตื่นเต้น
หลังจากที่กินหอยยำหอยนางรมแล้วบ่ได้ยอดกฐินค่ะพี่น้อง
อุ้ย โมโห
โมโหมากินยอดกฐินตามเมื่อวานแม่พี่น้องกินไปได้3 มื้อแล้วแม่โอ้ยจังแม่น
กินตามแต่คือตามแบบตามหอยนางรมไปก่อน
หอยนางรมไปหอดใส่แล้วบ่ฮู้แม่ยอดกฐินหากะย่างนำก้นแม่โอ้ยแม่
ใช่ค่ะ
กะย่างทันกันอยู่ดอกว่าเห็นว่าก็ได้สิช้าสิไวก็ได้เนาะพี่น้อง อืม
เราเป็นคนแบบคนเมืองไงพี่แก้วเราก็เน้นสั่งพอสั่งมาปุ๊บของให้มาไม่ครบเครื่องเคียงไม่ครบอย่างเงี้ย
อืม
มันเหมือนมันขาดไงทุกคนเราแบบอยากๆอะเนาะกินแล้วกินเครื่องเคียงไม่ครบ เจ็บใจ
ใช่
ผัก ไปนี่ไหม ไปโหระพา
โหระพา
โหระพา
เออ ก็เอาอะไร
โหระพา
มันก็
เนี่ยก้อยดึงเอาไปดิของอังไป
นึกว่าไม่ใช่โหระพา
<laughs>
<laughs>
รอบหน้าอยากให้พวกเราแบบมากินอะไรให้ดูอ่ะ ทุกคนคอมเมนต์มาได้นะคะ ทางเราเปิดรับคอมเมนต์ทั้งหมดค่ะ
แล้วก็เปิดใจกินด้วย
เปิดใจกินด้วยโอ้จริงๆอยากกินอะไรแปลกๆเนาะวันก่อนป้านุ้ยบอกเดี๋ยวเราต้องกินมาลงแมลงให้เพื่อนๆดูกันบ้างแล้วแหละ
ฮะ แมลงเลยเหรอ่
ใช
อันนี้อะไรคะ
ใหญ่มาก
มะเร็งปิง
มาก่อน
ใช่ไหมหรือมะเฟือง
มาก่อนไปลองกินอย่างนี้
อืม
เปรี้ยวนะ
ตะลิงปิง
อร่อย นี่ทุกคนเติมรอบสองค่ะน้ำจิ้ม แซ่บจัด แซ่บคักแซ่บคัก
เดี๋ยวไว้มีโอกาสเนาะเดี๋ยวเราสิพาไปนั่งกินบรรยากาศอยู่ร้านเพิ่นเนาะ
แซ่บแห้ง อืมใช่
เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องไปนั่งกินอยู่ที่ร้านเพิ่น
เปลี่ยนบรรยากาศเนาะ
กับ เป็นบรรยากาศร้านเพิ่นนี่หลายอย่างอยู่เด้ค่ะพี่น้อง
มีก๋วยเตี๋ยวปากหม้อเอ้ยเขาเรียกจับยวนก๋วยจับยวน
อือฮึ มีกะทิ
ก๋วยเตี๋ยวปากหม้อ
อืม
หมี่หมูย่าง
ขอกินถั่ว
แล้วก็มีใส่ไปหน่อยหนึ่งเนาะน้องเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีข้าวเกรียบปากหม้อมีอันมีกะทิไหม
อืม
คือไอเป็นของขึ้นชื่อของอาหารเวียดนามนะคะมีเกือบทุกอย่างเลยค่ะพี่น้องข้าวอบตะไคร้มีไก่มีเบิดเนาะ
นี่เหรอ
โอ้ใช่ใช่
อันนี้เหรอ
ใช่ใช่ ข้าวอบตะไคร้ใช่พี่แก้วเอออันนี้เราชอบกิน
สิได้กินเครื่องสมุนไพรโอ้โฆษณาร้านอาหารเพิ่นไปในโตแต่เจ้าของร้านเพิ่นบ่รู้หรอกค่ะพี่น้อง
อุ้ยตาย หยิบเพลิน
อืม
คำหนึ่งสองชิ้นเลยดูดิ
<laughs>
หยิบเพลิน
โฆษณาให้เพิ่นโดยที่เจ้าของร้านเพิ่นบ่รู้โตเพราะเราเป็นลูกค้าประจำเพิ่นเนาะ
ใช่ อันนี้ออกตังค์ซื้อกันเองนะคะทุกคนไม่ได้มีเป็นโฆษณาใดๆนะ แต่คือที่เรา
สปอนเซอร์แหนมเนืองเข้าได้นะคะ
โฆษณาให้คือร้านเจเขาอร่อย
อืม
ร้านเขาอร่อยจริงๆ
แล้วก็ search เข้าไปในอิหยังได้บ่
Google
อืม
Line Man Grab
อืม ร้านชื่อร้านว่า
ชื่อร้านอาหารเวียดนามสามใบเถา
นี
มีหมด่เลยค่ะมีอันนี้อันก็สั่งมาจากทาง Line Man ถ้าใครที่อยู่ละแวกอุดมสุขปุณณวิถีวชิรธรรมเนี่ยสุขุมวิท101แถบเนี้ยค่ะ กดถ้าอยากกินตามพวกเราเนาะกดสั่ง LINE MAN ได้ทุกคนค่าส่งไม่แพงเขาจะมีคูปองอ่ะใช้ลดได้เลย
อร่อยแซ่บบ่ผิดหวัง บ่ต้องไปฮอดอันมุกดาหารสาขาใหญ่ของเจ้าก็ได้ค่ะพี่น้อง
อืม อืม
สาขาใหญ่ของเพิ่นนั่นอยู่อันมุกดาหารเด้ค่ะพี่น้อง
อืมเหรอ
จ้ะ
ไม่พูดเลยอ่ะ
อืม มะพร้าวคือเยอะอะ
ก็เจ้านี้เขาบอกว่าเขาอ่ะจะเลือกมะพร้าวที่
พ่อของแนมเหรอ
อยู่ในหน้าที่มันกำลังอร่อยถ้าช่วงไหนหน้าไหนมะพร้าวไม่อร่อยเขาจะไม่ทำ
หน้าแล้งมะพร้าวอร่อยถ้าหน้าฝน
หน้าแล้งใช่ถูกค่ะ
มันหน้าฝนมะพร้าวไม่อร่อย
แล้วแพงมาทำช่วงมะพร้าวแพงด้วยอันนี้เขาบอกว่ากำไรเหลือนิดหน่อยเองเพราะว่าพอมาเจอแบบราคาของขึ้นอ่ะมะพร้าวแพงแต่ว่าอันเนี้ยเขายังขายราคาเท่าเดิม
อืม อืม
นี่มาเราจะมาปิดคลิปกันด้วยของหวานค่ะทุก
แล้วการันตีว่าอร่อยจริง
เนี่ยอร่อยค่ะ
คน
คือข้นละมุนมาก
เนี่ย
เอามาโชว์ใกล้
ฉ่ำๆเลยค่ะ
ฉ่ำๆเลยค่ะ
เนี่ย
แอบโปรโมทแอบโปรโมท
แอบโปรโมทเจ้าตัว
อันนี้จา
ๆแล้วเดี๋ยวให้อัง
เขาไม่รู้หรอก
กร้านเพื่อนอังเองเป็นพุดดิ้งมะพร้าวอ่อนค่ะทุกคน
อร่อยจริงๆคือมันข้นมากเดี๋ยวให้อังตักให้ดูนะเนื้อมะพร้าว
อันนี้ราคาถ้วยละ25 บาทค่ะก็คืออันนี้ก็จะได้เป็นมีเนื้อมะพร้าวอ่อนตักให้ดู
อืม อืม
เห็นไหมไม่แน่ใจ
เนื้อมะพร้าวเยอะมาก
นี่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  นี่โอ้เอ้ยเอ้ยแก้วเขากินบ่อรอไผ่เลยไหม
อืม
ได้ยินเสียงอืม อืม ท่าทางจะแซ่บค่ะ
อืม
สองนิ้วแล้ว
ให้เลยค่ะพี่น้องยกสดยกสดยกสด
อืมอืม
ใครสนใจคอมเมนต์มานะคะเดี๋ยวอังจะแจกพิกัดให้
อืม
อร่อยจริงทุกคน
อืม
อืม
เนี่ยแบบว่ามีงานเอาไปแจกเงี้ยเนาะเอาไปออกงานเงี้ย คืออร่อยมากไม่เสียดายเงินเลยอันนี้
อืม
ไปค่ะปิดคลิปเลยค่ะคุณพี่
เอาไปปะ
โอเควันนี้ก็อิ่มหนำสำราญ เกลี้ยงเรียบร้อยผักจากเต็มๆอ่ะทุกคนเหลือเท่านี้
อืม
อิ่มแล้
เกลี้ยงอร่อยมาก
วอิ่มแล้วอิ่มแล้วอิ่มแล้วค่ะพี่น้องเหลือแต่
เนาะ
เหลือแต่อย่างนี้พริก
พริกบักพริก
เหลือแต่หมากพริกหมากเผ็ดค่ะพี่น้องอุ้ย
ใช่ ใช่ค่ะไม่เป็นไรอ่ะ
อิ่มแล้วก็
อิ่มแล้วเนาะสำหรับวันนี้เนาะขอบคุณทุกคนนะคะ
ขอขอบคุณทุกคนขอขอบใจหลายๆเด้อค่ะพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคน ที่ติดตามรับชมคลิปป้านุ้ยพานัวพวกเฮา2 3 4 5คนค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้พวกเฮาแน่เด้อค่ะขอกำลังใจให้ได้พันซับ
พันซับ
พันซับไวๆเด้อค่ะพี่น้องสิได้ฉลองฉลองโอ้ยตื่นเต้นรอแล้วค่ะพี่น้อง
พันซับ อยากจุดพลุแล้วจุดพลุฉลองพันซับทุกคน
โอเคค่ะขอขอบคุณจ้า
เนาะขอบคุณนะคะ
สบายดีจ้าพี่น้องจ้า
บ๊ายบา ย